สาม สอง
ชาวลัคนาราศีสิงห์ ดวงชะตาของคุณในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด เดือนที่ดาวไปกองรวมกันอยู่ในเรือนลาภะตั้งหลายดวง คำว่าเรือนลาภะนะครับ แปลความหมายว่าลาภผลสิ่งที่ได้มาโดยง่าย จะแปลว่าโชคดีหรืออดิเรกลาภก็คงไม่ผิดนัก ชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาในช่วงเดือนกรกฎาคมต้องถือได้ว่ามีความสำเร็จดีอย่างยิ่ง ถึงแม้จะมีเรื่องกุนๆทำให้ไม่พอใจอยู่บ้างในเรื่องความรัก แต่ภาพรวมๆในเรื่องอื่นมัน success หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ การงานจะมีความสำเร็จดี มีการตัดสินใจที่ดีในเรื่องของการงาน ดาวที่ไปกองรวมอยู่ในเรือนลาภะนั้นทำให้ลาภผลเข้ามาได้อยู่ตลอดเวลา แม้จะมีความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือว่าลูกน้องบริวารอยู่บ้าง แต่ก็เป็นเรื่องที่จิ๊บจ้อย และคุณก็สามารถที่จะจัดการอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางได้อย่างดี จะมาขลุกขลักบ้างในช่วงกลางๆเดือน แต่พอหลังจากกลางๆเดือนประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไปแล้ว ดีไปจนถึงช่วงปลายเดือน น่าจะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องของการเปิดออฟฟิศใหม่ เปิดร้านรวงใหม่ๆ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ก่อนที่จะถึงช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ดาวอาทิตย์ของคุณยังอยู่ในเรือนลาภะร่วมกับดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนลาภในเรือนลาภะ แล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ยังมีดาวศุกร์เข้ามาสมทบด้วยอีกหนึ่งดวง ทั้งหมดทั้งมวลนี้แปลความหมายทางโหราศาสตร์ได้ว่าเป็นอะไรที่มีลาภผลการเงินที่ดีเข้ามาอยู่อยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ค่อย happy นัก คงต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มีความระแวดระวังพยายาม safety ตัวเองตลอดเกิดความไม่ค่อยไว้ใจกับบุคคลรอบข้างเท่าที่ควร บางทีแล้วอาจจะเกิดจากประสบการณ์เก่าๆที่มีคนมาเอาเปรียบหรือคบกับคนแล้วเขาให้ใจเราแค่ไม่ถึงครึ่ง ในขณะที่คนที่เป็นลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมันคบใครเนี่ยมันให้ใจเต็มร้อย เป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่มักจะกล้าตัดสินใจสมแล้วกับการที่คุณเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ ในเรื่องของการเงินนั้นถือได้ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก จะมีเงินมีทองเข้ามาตลอด มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน และคุณยังจะได้ลาภผลต่างๆที่ดี เป็นช่วงเดือนแห่งการปลดหนี้ ใครมีหนี้ หนี้จะน้อยลง ใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะหาอะไรใหม่ๆนะครับ มาเสริมให้กับชีวิตตัวเอง ก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ การซื้อเครื่องแต่งกายใหม่ หรือแม้แต่บางคนอยากจะเปลี่ยนรถซื้อรถใหม่อะไรก็แล้วแต่มักจะได้รับความสำเร็จเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วก็เป็นเดือนที่ดาว นะครับ อังคารก็มีการขยับย้ายราศีด้วยย้ายไปอยู่ในเรือนการเงิน และดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนลาภะนี่คือรอบวงโคจรของดวงดาวที่ส่งผลให้คุณเองนั้นมีเงินมีทองเข้ามาตลอดดังที่ซินแสหมิงบอกเอาไว้ ส่วนในเรื่องของความรักนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะเดินไปเจอกับเรื่องชู้สาว เลี่ยงยาก บางทีชะตาชีวิตก็ผลักดันให้ใครคนหนึ่งเข้ามาแล้วถูกใจเรามาก แต่ความรักมันดูเหมือนกับมันไม่ค่อยจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า คบกันแบบไม่ค่อยมีตัวตน เปิดเผยไม่ได้ บางทีไม่ใช่เฉพาะเขาหรอกครับ ไม่ใช่เฉพาะเราหรอกครับ เขาเองก็อาจจะเปิดเผยไม่ได้ ด้วยเงื่อนไข ส้นตีนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แหละ ทำให้มันเป็นแบบนั้น นี่คือความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ ท้ายที่สุดนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ระวังสุขภาพสักนิดหนึ่ง เดือนนี้คุณต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกาย นะครับ ทำอะไรพยายาม safety ตัวเองไว้นิดหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ แม้ว่างานจะมีอุปสรรคบ้าง แต่การเงินจะดี ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดี อย่าลืมกดติดตามดูดวงดี by ที วี และทุกๆโซเชียลของซินแสหมิง วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
คัดครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล